อันนี้ให้หมากินข้าวทีหลังก็ได้หรอก
โอเคคิดโจทย์
อย่าให้หมาเงี้ยเลยนะ เอ่อ
อื
อ่า
ม อย่าเลยอย่าเลย
ไวมากกูจบละ โจทย์กูสั้นมาก
อืม
ยังคิดไม่ทันเลย
เอ่อ
เออ
เอ่ออะไรวะ
ขอขอให้โอ๊กอะได้ของกูนะ
หาหาแรงบันดาลใจก่อนนี่เหี้ย
อย่าเลยอย่าเลย <laughs> วนเวียนแบบผมต้องวนเวียน
อ่ะโจทย์กูอย่างนี้แล้วกันวาดง่ายดิ
ง่ายง่ายไม่ยาก
เฮียว่าจะเปลี่ยนโจทย์แม่ง
เออกูพิมพ์ไม่กูพิมพ์ไม่เสร็จไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
มึงกินไม่เสร็จใช่ไหมอันนี้ของมึงเนี่ยโอ้ย
อืม
เออแล้วนี้แล้วกัน
โอ้ยกูจะวาดยังไงดีในตัวเหี้ยเนี่ย
เอ่มแล้วก็
นะโม
อ่ะ
นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็อันนี้ แล้วก็ โอ้ยลายมือเนาะ ศิลปะในหัวกูมีบ้างไหมวะเนี่ย เอ่ออ่ามันมันอย่างเงี้ยมันเออแล้วมันก็อย่างเงี้ย <laughs> มันอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยอ่าอ่า แล้วก็
แต้มก็ได้ของใครไม่รู้
ไม่เสร็จเลย
แต่ถ้ารู้
ว่ากูว่าโจทย์กูไปอยู่กับเนนแล้ววะ
ยังไม่เสร็จเลย
หมอใจเย็นไม่ได้อยู่กับพี่หรอกเองเองอย่าเพิ่งเชื่ออย่างนั้น
ลางสังหรณ์
ไม่ผมอยู่ของพี่ของของพี่มอสอยู่กับผม
ต้องได้แหละ ไอ้สัส แล้วใครได้ของกูยังไม่รู้
รู้ได้ไงวะ
นะทายไปก่อนทายไปก่อนทายไปก่อนไม่รีบไม่รีบ
ว่าจะเปลี่ยนโจทย์แล้วเมื่อกี้เปลี่ยนไม่ทัน โอ้
อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะลายมืออะไรเนี่ย
เอ่ม
ผมอ่านไม่ออก
อ่างั้นก็อันนี้แล้วกัน อืม
ก็อันนี้ของเนแน่เลย ติดตรงกลาง
อ่า แล้วก็ อ่าอืมอันนี้ก็อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ โอ้ มันจะวาดยังไงวะ ฮัลโหลไอ้เหี้ยโจทย์ควยอะไรวะเนี่ยอ่าอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เสร็จแล้วอ่ะผมเสร็จแล้ว
เก้าอ่ะ แล้วก็
Easy
เอ่อแล้วก็อ่ะ
โจทย์มันง่ายแต่กูวาดยากนี่หว่าไอ้เหี้ยต้องวาดทำไมกูวาดนาน
เอ่อ อ่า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  อ่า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  แล้วก็ อึ๊บ
มันทำให้มันยากเองนี่นะ
อ่ะ
เน้นเน้นวาดนานๆหน่อยก็ได้นะเน้น
อ่ะ ได้ละ
ให้มันรู้เรื่องอ่ะ
<laughs> พยายามสุดแล้ว พี่เอาเท่าที่ในสมองพี่จำจากรูปนั้นได้อะพี่ก็เลยวาดในเท่าที่สมองจำได้แค่นั้นแหละ
กูได้แค่เนี้ยแหละ
มึงก็ให้คนเดียวมึงก็ให้คนมึงก็ให้เขารู้เรื่องด้วยหน่อยไอ้เหี้ย
จำได้เป็นเลขาคณิตเลย
ถ้าจำได้แค่เนี้ยมันสื่อออกมาได้แค่นี้จริง
เน้นเน้นวาดนานๆหน่อยก็ได้นะเน้น
อ่ะ ได้ละ
ให้มันรู้เรื่องอ่ะ
<laughs> พยายามสุดแล้ว พี่เอาเท่าที่ในสมองพี่จำจากรูปนั้นได้อะพี่ก็เลยวาดในเท่าที่สมองจำได้แค่นั้นแหละ
กูได้แค่เนี้ยแหละ
มึงก็ให้คนเดียวมึงก็ให้คนมึงก็ให้เขารู้เรื่องด้วยหน่อยไอ้เหี้ย
จำได้เป็นเลขาคณิตเลย
ถ้าจำได้แค่เนี้ยมันสื่อออกมาได้แค่นี้จริง
ก็ให้แบบรู้เรื่องด้วยหน่อยเถอะไอ้สัตว์
นี่พยายามสุดแล้ว ก็ว่าต่อจากเขาอ่ะก็พยายามก๊อปปี้สุดๆแล้ว
ไม่เห็นเหมือนเลยเหี้ย
คนละโลกกันเลยอะ
ไอ้แบบมีเขาเดิมก็ยังดีนิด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 หน่อยหน่อยก็ยังดี
เขาเดิมว่ะ
มีมี
แล้วจริง
อันนี้มีไหม
เขาเดิม
แต่ถ้าต่อจากไอ้ก้าไอ้มอสอะกูพอเข้าใจอยู่ไอ้ห่ากูไม่ไหว
นี่
แม่ง body มาเต็มตัวเลยสัตว์
อะไรวะ
ฉันเองฉันเอง โอเคไม่ทันได้เฮีย
อัน
โอ้ย โอเค
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
นี้ลายเส้นพี่มอสผมตอบพี่มอสว่ะ
อืม อืม อะไรวะ เออคืออะไรอ่ะ กูไม่รู้นะกูวาดตามมือแล้วกัน
คนสุดท้ายต้องเดานะครับคุณต้องพยายามหน่อย
สิ่งนี้ถ้าเป็นยุค เก้าสิบ ทุกคนจะรู้จักกันดี ถ้าเกิดมาในยุค เก้าสิบ ถึงกูจะไม่เคยเกิดยุคเก้าสิบก็เถอะแต่กูเคยใช้บ่อย
ใครเปิดบ้าง
อ่ะ อ่ะ
เสร็จแล้ว
ไว้ด้วยเนน เนน
อ่ะ กูคิด
คนเขา สัตว์
กูว่ากูว่าตามฉบับที่มึงให้กูมาเมื่อกี้เลยกู ได้แค่นี้
เออก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่อยากว่าต่อพี่มอสเลยคนอื่น <laughs> เดี๋ยวโดนด่า
ไม่ วาดให้มันรู้เรื่องอะว่ามันคือตัวนั้นอะ
ให้มันรู้เรื่องใช่ปะโอเคงั้นไม่สวยแล้ว
รู้สึกรู้สึกรอบนี้จะไม่ได้ของมอสแอดมินเท่าไหร่
โอ้ก็ดีอะ
<laughs> ดี
คือดีอะ
มอสดีใจ มอสดีใจไม่ได้ต่อจากมอส ดีใจขนาดนั้นมันยิ่งยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะ
ให้ให้ผมไว้เข้าโครงด้วยอะแบบไม่ใช่ผมวาดมาแล้วแบบ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ต้องห่วงมอสงานนี้รู้สึกไม่เห็นรูปอะไรที่เป็นโครงของเองเลย
โอเค
โอ้ยเห็นตัวเองแล้วกูเขินเลยไอสัตว์
นี่ อันนี้น่าจะรู้เหรอมั้ง
จบยังจบยัง
มีอีกสองคน
เห็นคนเดียว
โอเคจบละ ถ่ายหืม
อืม
<laughs>
เอออันนี้ใช่แน่
อะไรวะ
อันนี้ใช่แน่
มันวาดอะไรของมันวะ
ๆเอออันนี้ใช่แน่ๆถ้าดูจากรูปอ่ะอันนี้คือใช่อ่ะอ่ะเดี๋ยวละ
ว่าไม่ใช่อ่ะ
ๆใช่แน่
ว่าไม่ใช่อ่ะเนี่ย
กูว่าใช่แน่ๆไอ้เหี้ยเอาไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไทย
ไหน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  มึงรู้จักรูปไอ้เหี้ยใครก็เดาได้ฮัลโหล
ๆอีกสองคนสู้
เออ
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลเหี้ยเลย
Let's go กูก่อนเลย
ไหน
บังไค
ๆบางใคร
บัง
ใคร
บางใคร
ฮะ บังไข่
เนน โอ้โห อยากว่าแล้วไงเนนต้องได้ของกู
ฮะ อะไรอะคืออะไรอ่ะบางใคร
ก็คืออะไรอ่ะ
แล้วแล้วดูกูว่าดิกูก็วาดต่อจากมันดิมันคืออะไรวะ
แล้วมึงดูว่า
ดูว่านะให้โอ๊กได้มัน
อืมในว่าอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้เลยล่ะ
พ่อเมืองปลา
พ่อของ
ไอโอ๊กแม่งได้คนตอบไปเหี้ยประเด็น จะให้โอ๊กวาดอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอโอ๊คมึงไปดูภาพแรกดิไอสัตว์แล้วมึงจะให้กูตอบยังไงวะ
กูจะวาดยังไงวะมอสไอ้เหี้ย
มึงแม่งฟังใคร
บางใครไง
ตู้โทรศัพท์
เออ
ไอ้อันนี้ง่ายอันนี้อันนี้กูมั่นใจว่า
นี่กูก่อนเลย
จาก
กูวาดได้
อันนี้ไม่เคยวาด
นี่
โทรศัพท์เป็นตู้
ใช่นี่กูวาดต่อไปนี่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 ไงมันจะง่าย
ใครตอบว่าโจทย์เนี้ย
ยังไงนี่โอ้โหงานดีไอ้สัตว์
ไอโด
ตู้ศัพท์
ตู้สับ
ตู้ศัพท์คืออะไรวะทำไมเขามาโทรไม่พูดวะ
กู้โทรศัพท์
ใครอีซีรีอีซีรีมิ่งก็อ่านชิบหายตายหาเลย
โควิดสิบเก้า
เนี่ยง่าย โอ้โหนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อะไรวะอะไรไวรัสปัจจุบันวะ
ไอโอ๊กมันละเอียดนะเนี่ยมึงวาดในไหนโอ๊ก
นะก็วาดใน
ในมือถือเหรอ
เมาส์ไง
โอ้เมาส์ใช่เมาส์
เดี๋ยวไวรัสจะกลายเป็น
ก็พยายามมันบวก
ไวรัสโค
แบคทีเรีย
ศูนย์
วิดสิบ
แล้ว
ได้แค่นั้นแหละ
เก้า
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ต้องมีคำบอกว่าไวรัสเขาก็เดาถูก
กูยังพิมพ์กูยังพิมพ์โจทย์ไม่เสร็จเลย
ชิงช้าสวรรค์
เออดูดิแม่งพิมพ์มาแค่เนี้ยกูว่าเฮ้ยหรือว่าไงกูวาดไม่เป็นเลย
เดี๋ยวนะนี่ชิงช้าเหรอไอ้สัสเอ้า
กูวาดไม่เป็นกูบอกแล้ว
รู้เลย รู้เลยว่าไอ้เชี่ยนี่พัง
อะไรวะทำไมวะ
ชิงช้าสวรรค์กูไอ้เหี้ย
บูลลี่เหรอกูวาดได้แค่เนี้ยทำไมวะ
เออบูลลี่
<laughs> พิซซ่า
เป็นพิซซ่าไปแล้วอะ
ไปพิซซ่าแล้วว่ะ
พิซซ่า
รู้เลยว่าไอ้นี่พัง
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์กู
อุลตร้าแมน
นี่ได้ได้อันเนี้ยได้อยู่
อ๋อ
นี่เป็นไง
ไอโอ๊กไอโอ๊ก
ตรงตามฉบับ วาดฉบับการ์ตูน เย้เค มึงจะไปวาดการ์ตูนทำไมเนี่ย
เติมไม่ทัน
เอเลี่ยน
กูก็ตอบกูก็ตอบได้กูก็ตอบได้อยู่ตูตอบได้เพราะเขาอะแหละ
อุลตร้าแมน
กูตอบได้เพราะเขาเลย